เอาละครับตอนนี้อยู่กับทีมงานเสริมพรวิวัฒน์นะครับพี่ซันนี่ไม่มีหมด
สวัสดีครับผม ครับ
ตอนนี้ถอดมงคลด้วยพี่ซัน
ใช่ปกยังปกติถอดจอมโหดยังไม่เคยแพ้เลย
เออ
ไฟนี้ไฟแรกเลยถอดแพ้ครับ
เป็นยังไงพี่เกิดอะไรขึ้นกับจอมโหดวันนี้
ก็คือต้องยอมรับเลยนะว่าน้องเขาเก่งจริง ๆ แล้วก็แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ด้วยความสดอ่ะ
ครับ
พอมันมันมันเบียดไปเบียดไปเนี่ยขนาดหมดยกสามเราเป็นต่อเราว่าสบายใจแล้วนะพอยกสี่น้องเดินติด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 เนี่ย คือด้วยอายุนะหายใจไม่ทันหรืออะไรเงี้ยผมแต่ว่าถามว่าจอมโหดซ้อมมาดีไหมซ้อมดีนะแล้วก็ต่อยก็ดีแต่คราวนี้พอยกสี่แล้วมัน ด้วย
ช็อตไปเลย
ด้วยวัยอ่ะ คือเวลามันอายุเยอะแล้วก็หมดแล้วหมดเลยอะไรเงี้ยก็ไปเลยอะไรเงี้ยผมก็ ก็แต่ก็ยินดีกับน้องเขานะเพราะว่าน้องน้องเก่งจริง แล้วก็ก่อนต่อยเนี่ย ผมก็ผมก็จอมโหดก็ก็เคยคุยกันว่า มวยตัวนี้ก็ชกยากนะอะไรเงี้ยก็ก็แล้วก็แล้วก็แล้วน้องแข็งแรงจริง
ครับ ครับ
อันนี้ต้องยอมเลย ให้เครดิตน้องเลย
อ่า
ครับ
แล้วก็สำหรับเรื่องการสนับสนุนทางเสริมพรวิวัฒน์ก็ยังสนับสนุนจอมโหดต่อไปเรื่อย
ครับผม ครับสนับสนุนจนจนกว่าจะเลิกชกมวยครับผม
ๆครับ
ครับผมอย่างเอ่อไฟนี้แพ้ก็ไม่ได้มีอะไรให้แต่อาจจะมีค่าซ้อมให้สักห้าพันหรืออะไรเงี้ยก็ว่ากันไป
อ๋อก็เป็นกำลังใจให้
ครับผมเป็นกำลังใจแพ้ชนะมีกำลังใจให้ครับผม
ครับผม
ครับจริงๆวันนี้เตรียมอัดฉีดทองไว้บาทหนึ่งแต่ว่าก็แพ้ไปไม่เป็นไร
ครับผมถ้าฝาก ทีมงานเสริมพรวิวัฒน์ฝากหน่อยครับฝากค่ายมวยครับ
ครับผมยังไงผมฝาก ทีมงานเสริมพรนิวัฒน์ด้วยนะครับ ผมวันนี้ทำเต็มที่แล้วแล้วก็ขอโทษแฟนมวยทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามก็ ก็ทำเต็มที่แล้วจริงๆครับ ผมและน้องเขามาเก่งด้วยเก่งจริง
ครับ
ๆ ครับ
ครับไม่เป็นไรครับว่ากันใหม่ครับ
ครับผม
เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับจอมโหดครับเป็นไงบ้างพี่โดนเย็บไปกี่เข็มเนี่ย
แปดครับ
แปดเข็ม
ครับ
ไปแตกยกไหนครับพี่
ยก สามหรือยกสี่สามยกสี่ว่าแต้มแตกวะ สี่มั้ง เขายกสี่ยกสี่ครับ
อ๋อไปโดนสองยกสี่
โดนสองยกสี่
ครับ วันนี้เกมเนี่ยสามยกถือว่าพี่ก็ยืนระยะได้ดีเลย
ยืนได้ดีแต่ว่ายกสี่มันน้องก็เดินเต็มตัวเลยไง
อืม
เพราะว่ายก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 ไม่คิดว่ายกสองน้องเขาจะเดินไง
ครับ
พอน้องก็เดินเดินไม่มีโอกาสได้ต่อยหมัดเลย
อืม
ครับ
แล้วเขาบี้เราอย่างเดียวเลย
ครับก็
นะครับ
วางแผนมาอยู่ว่า กะว่าจะเอาเอาแต่เตะหน่อยเตะไม่ขึ้นเลยมันไม่รู้เป็นอะไรเหนื่อยด้วยเตะไม่ขึ้นเลย
ครับ อืม คือล้าไปหมดเลย
น้องก็ติด ติดตัวตลอด
ครับ
ติดตัวตลอดคือ วันนี้น้องเขามาดีจริงๆ
ครับ
ยอมรับว่ามาแก่งมากวันนี้ครับ
อืมนะครับแข็งแกร่งมาก
ครับ
นะครับแล้วเป้าหมายต่อไปของพี่วุฒินะครับหลังจากวันนี้เราเสียแชมป์แล้วนะครับเป้าหมายต่อไปที่ตั้งเป้าไว้จะต่อยมวยอีกสักกี่ปี
ก็สักปีนี้ปีหน้าก็พอแล้วครับก็ว่าจะพอก็จะ
อีกสักปีหนึ่ง
สักปีนึง
อืมไม่เอาอีกสักสองปีพี่นี่หยุดอีกสองอาทิตย์แล้วเนี่ย
ก็ดูดูดูไปเรื่อยๆก่อนครับเพราะวันนี้ก็ บอกงี้ว่าเจ็บหนักอ่วมด้วยครับ
ครับก็เจ็บพอสมควร
ครับแต่ว่า ไม่เป็นไรแชมป์อยู่อุบลเหมือนเดิมดีใจกับน้องด้วยครับ
ครับ ครับผม
ยังไงก็คนอุบลเหมือนกัน
อืม
สมบัติเขาเรียกอะไรอ่ะ
ผลัดกันชม
สมบัติผัดกันชมไม่เป็นไร
ครับ อืม
ช่างมันครับ
ครับแล้วน้องก็
ไม่ได้มีเสียไป
มีพี่เป็นไอดอลไว้นะ
ครับ
นะครับแล้วได้คุยกับน้องยังพี่
คุยเรียบร้อยครับน้องก็ เอ่อ มาขอโทษครับว่าที่ทำพี่แรงอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับเอ่อการกีฬาก็เป็นอย่างเงี้ยครับก็ให้อภัยกันครับบนเวทีก็เอาเป็นการกีฬาลงมาข้างล่างก็พี่น้องกันตลอดครับ
อืมมีแพ้มีชนะ ครับพี่อ่ะอยากจะบอกอะไร เอฟ ซี ของจอมโหดบ้างครับพี่ครับ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับที่เอ่อเชียร์แล้วก็ชมวันนี้ครับก็ผมทำให้ผิดผิดหวังครับก็ เสียใจครับก็ทำเต็มที่แล้วครับ
ครับ อ่ะอีกสักปีหนึ่งนะพี่เนาะ
ครับผม
สู้กันต่อ
ครับ
นะครับแล้วก็อยากจะบอกอะไรน้องๆนักมวยหรือเพื่อนๆนักมวยที่ตอนนี้กำลังท้อบ้างโควิดมาอีกรอบแล้วครับพี่
ครับก็โควิดช่วงมาช่วงนี้ก็เอ่อขอให้น้องๆก็สู้ต่อไปครับทุกวงการก็ ทุกอาชีพก็ เขาเรียกอะไรอะโดนกระทบกันหมด
อืมกระทบหมด
แม้กระทั่งมวยก็เองก็ตามครับก็ขอให้น้องๆก็เอ่อหาอาชีพเสริมทำก่อน เอ่อช่วง
ที่มวยงดอะนะ
มวยงดครับก็หาอาชีพทำไปก่อนครับ
ครับ ครับของพี่วุฒิมีอาชีพเสริมไหมพี่
ก็มีครับก็มีขายเจลขายเสื้อผ้ามือสองอะไรเงี้ยครับมีครับของพวก
อืม
เสื้อผ้ามือสองของผู้หญิงครับเป็นงานป้ายครับอะไรเงี้ย
ครับ อ่าก็มีธุรกิจรองรับอยู่
ครับ
นะครับอ่าให้กำลังใจพี่วุฒิครับจอมโหดครับแต่วันนี้เสียแชมป์แต่ว่าก็ยังเป็นขวัญใจของ เอฟ ซี ทั่วประเทศครับ
ครับ